มีคำถามมาครับว่าเฮ้ยบ้านผมสูงอ่ะแบบที่ได้มาเนี่ยเจ้าของบ้านต้องการชนฝ้าเลยทำยังไงดีนี่เลยครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้าเกิดตู้มาตรฐานนะอยากให้ดูตรงนี้นิดนึงตู้มาตรฐานเนี่ยนะถ้าชนฝ้าเนี่ยมันคือโมดูลที่เรียกว่าความสูงอยู่ที่ 2250 รวมตีนตู้ไปแล้วก็เป็น 2350 นะซึ่งมันจะมีเหลือคอตู้อยู่นิดนึงแบบนี้เลยนะเหลือคอตู้อยู่แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ชนฝ้าเลยหน้าบานเนี่ย ก็เอาง่ายๆเนี่ยเปิดมาปุ๊บข้างบนจะเห็นตู้อีกใบหนึ่งเห็นไหมซึ่งมันเรียกว่าตู้ต่อคอข้างบนนะฮะเราก็เอาโมดูลที่มันเป็นขนาด 375 ก็ได้นะฮะหรือถ้าสูงกว่านี้ก็จะเป็น 562 เห็นไหมฮะมันจะเป็นตามขนาดสัดส่วน modular ที่ผมเคยทำคลิปไว้ในคลิปก่อนๆนะฮะซึ่งหน้าบานเนี่ยแต่ถ้าเป็นตู้สูงชนฝ้าเนี่ยผมแนะนำว่าคุณควรจะต้องใช้ตัวเฟรมอลูมิเนียมแบบนี้นะเพราะว่าหนึ่งเลยมันจะไม่พลิ้วไงคือมันจะตรง นะอย่าไปใช้หน้าบานไม้นะถ้าใช้หน้าบานไม้คุณใช้ไม่เกินไซส์นี้พอถ้าเกิดคุณทำสูงขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสโก่งได้นะครับถ้าเกิดคุณอยากจะทดลองใช้โครงตู้แบบนี้นะฮะทักเข้ามาเลยเอาแบบของคุณส่งเข้ามานะฮะผมมีทีมงานคอยให้คำแนะนำนะฮะแล้วช่วยถอดสัดส่วนให้ด้วยช่วยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเลือก modular ให้เข้ากับแบบของคุณยังไงเพื่อที่ทำให้แบบของคุณไม่เพี้ยนด้วย ตรงตามความต้องการของลูกค้าที่คุณไปออกแบบมาแล้วนะผมรู้ผมเข้าใจดีเพราะว่าในฐานะที่เราเป็นผู้แบบผมก็พยายามพัฒนาตัวโครงตู้นี้เพื่อที่จะให้มันตอบโจทย์ผู้แบบและผู้รับเหมาอย่างคุณนั่นแหละ และผมมั่นใจว่าโครงตู้บิ้วอินสำเร็จรูปของ vsmodular เนี่ยช่วยทำให้งานคุณเร็วสะดวกและที่สำคัญคือควบคุมต้นทุนได้ด้วยถ้าสนใจก็ทักมาสอบถามนะครับ